สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูส้มโออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูส้มโอก็จะมาสอนเด็กๆ ถึงวิธีการพับเก็บที่นอนค่ะ ในทุกๆวันที่เด็กๆมาโรงเรียนนะคะ ก็จะต้องนอนกลางวันแบบนี้ค่ะเมื่อตื่นแล้วคุณครูก็จะให้เด็กๆเนี่ยเก็บพับที่นอนด้วยตัวเอง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนง่ายๆ ในการเก็บพับที่นอนกันเลยค่ะ
พับขวา พับซ้าย พับหัว พับท้ายแล้วประกบกัน เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ พับขวา พับซ้าย พับหัว พับท้ายแล้วประกบกัน กิจกรรมส่งท้ายเป็นยิมบริหารสมองวันนี้นำเสนอท่าจับสลับหูค่ะ ทำสี่ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก่งมากค่ะเด็กๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ